วันนี้หลังจากที่พวกเราทำวัดเช้าแล้วนี่ นะเราก็ มาฟังธรรมเพื่อประดับความรู้ นะ วันนี้ มีคนสงสัยมาก นะวิชา ธรรมะเปิดโลกกรรมบันดาลนั้นนะ ทำให้เกิดปัญญาได้ได้อย่างไร นี่คือหัวข้อที่พวกเราจะได้ฟังวันนี้เพราะว่า มีข้อสงสัยเยอะ โดยทั่วไปแล้วนี่ก็จะมีแต่การศึกษาเรียนรู้ หรือว่าอ่านจากตำรา หรือฟังอย่างโน้นอย่างนี้ต้องไปศึกษาค้นคว้า จากตำราจาก วิชาการต่างๆมากมายที่จะบอกว่ามีปัญญา จบด็อกเตอร์มีปัญญานั่นคือคนทั่วไปเขามองอย่างนั้นเห็นอย่างนั้นรู้อย่างนั้นมันก็เลย ทำให้ทุกคนสับสน ปนเปกันไปหมดเพราะว่าการศึกษาเรียนรู้นี่มันมันมีหลากหลาย คือ ที่จริงแล้วน่ะพวกเราก็ได้ยินได้ฟัง ทำมาก็มากมายแล้ว นะ ข้ออรรถข้อธรรมอ่ะมันมีมีเยอะแล้ว แต่ทีนี้ปัญญามันยังไม่เกิด ฟังให้ดีนะ คำว่าปัญญาคืออะไร ปัญญา คือสิ่งที่พวกเราได้ยินได้ฟัง มาก่อนแล้วเห็นมาก่อนแล้วได้ยินมาก่อนแล้วอ่านมาก่อนแล้วเรียนมาก่อนแล้ว แล้วนำมาปฏิบัติ นำมาก่อเกิดการกระทำ หรือว่าปฏิบัติ แล้วเห็นผล รู้ผล ให้มันเกิดขึ้นกับเรา ให้เรารู้ความจริงมัน นั่นนะถึงจะเห็นธรรมที่แท้จริง ถึงจะเรียกว่าปัญญา นะให้มันเกิดขึ้นแล้วกับเราทุกอย่างเนี่ย ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย พระเจ้าไม่ให้พวกเราเชื่อจากตำราหรือว่าเชื่อสิ่งภายนอก แม้แต่คนกล่าวขานพูด บอกต่อๆกันมาก็ไม่เชื่อ นะพระเจ้าให้พวกเรา นำสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมานั้น ไปปฏิบัติก่อน เออ ปฏิบัติเกิดขึ้นแล้วเห็นแล้ว เอ่อเข้าใจแล้วแจ้งแล้วนั่นถึงเรียกว่าปัญญา แล้วนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองได้แล้ว เออถึงเรียกว่าปัญญา นั่นเป็นปัญญาของเรา ก็เกิดปัญญาคือรู้จริงเห็นจริงตามสิ่งที่ได้ยินได้ฟัง ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ นั่นเราถึงเชื่อได้ นะเราถึงจะเชื่อได้ เขาเรียกว่าปัญญา ทีนี้นี่ วิชาของเราเนี่ย นะเป็นวิชาที่เราต้องใช้ลมหายใจขับเคลื่อนต้องพึ่งพาตนเองเป็นหลัก นะ สิ่งที่เราปฏิบัติเนี่ย ทุกอย่างมันย่อมเกิดขึ้นกับเรา เนี่ยเพราะเราใช้ลมหายใจเป็นหลัก ในการขับเคลื่อนลมปราณ นะทำให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นกับเรา นะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยในทั้งหลายทั้งปวงนี่แหละแม้แต่ธรรมะก็ดีอะไรก็ดี อ่าที่เราเพียรแล้วปฏิบัติแล้วนี่ เออ มันเกิดขึ้น แม้แต่กระบวนการรักษาโรค นี่นี่ตัวอย่างใช่ไหมที่เราได้ฟังไปแล้วเมื่อวานนี้ว่ารักษาอย่างไร เออแล้วมันหายอย่างไร เนี่ยนี่ก็เกิดขึ้นแล้วกับเรา นี่แหละปัญญาของเรา แล้วเราก็นำมาตีแผ่ อันนี้เรียกว่าปัญญา แม้แต่เรื่องสุขภาพแม้แต่เรื่องทุกเรื่อง เนี่ย เนี่ย เรา เนี่ย อ่านแล้วเนี่ยเรายังไม่เข้าใจ แต่ถ้าเรามาปฏิบัติวิชานี้แล้วนี่ เราจะเข้าใจ เข้าใจแม้แต่เรื่องของจิตวิญญาณ มองให้ดีนะ วิชาธรรมะเปิดโลกกบาลเปิดทั้งสามโลกออกนี่ จิตวิญญาณต่างๆที่คนสงสัยลังเลอยู่นั่นน่ะ ดูให้ดีนะ มันก็สามารถเกิดขึ้นกับเราได้หมดเราก็สามารถสื่อสารได้ทั้งสามโลก นี่แหละพลังงานเหล่านั้นเนี่ย เราจะแยกแยะ ได้ชัดเจนขึ้น เพราะมันเกิดขึ้นกับเราหมด รู้กฎเกณฑ์แห่งกรรม ทำไมรู้กฎเกณฑ์แห่งกรรม แจ้งในกฎเกณฑ์แห่งกรรม เพราะเราใช้กรรมจนช่ำชอง แล้วเราก็เกิดปัญญารู้จริงแล้วมั่นใจ ในเรื่องกฎเกณฑ์แห่งกรรมเชื่อมั่นและมั่นใจ และทำได้ นี่แหละเขาเรียกว่าปัญญาของเรา เรามั่นใจในกฎเกณฑ์แห่งกรรม จนรู้ชัดเจนว่า สัตว์โลกทั้งหลายเป็นไปตามกรรมตามคำสั่งสอนของพระเจ้าตามหลักความเชื่อ แห่งพุทธศาสนา นี่ปัญญาเขาเรียกว่าปัญญารู้จริง เพราะเราเอามาใช้ประโยชน์จริง จนเรานำหลักการใช้กรรมนี่แหละมาเป็นหลักของวิปัสสนากรรมฐานได้อย่างช่ำชอง เพราะกระบวนการชดใช้หนี้เวรหนี้กรรม เนี่ยเราวิชานี้เราถนัดอยู่แล้ว เราช่ำชองอยู่แล้ว มันก็เลยเกิดประโยชน์จริง ทุกคนก็เข้าใจกฎเกณฑ์แห่งกรรม เออกรรมคือการกระทำรู้ชัด ผลของมันเกิดขึ้นแล้วกับเราเราเข้าใจ อันนี้แหละเรียกปัญญา แล้วเราชำระหนี้กรรมหนี้เวรได้ เนี่ยเขาปล่อยวางเรามีความสุขเราเบิกบาน เราหายจากโรคได้ไอ้นี่เห็นเกิดขึ้นแล้วกับเรา ชัดเจนนะนี่เราเรียกว่าปัญญามันเกิดขึ้นในเมื่อเรามั่นใจเกิดปัญญาแล้ว เราไม่สงสัย การหายสงสัยนั่นแหละคือปัญญา เนี่ย เพราะหลักวิชาของเรา เนี่ยนำเรื่องนี้ มาเป็นหลักของวิปัสสนากรรมฐาน เนี่ยให้เราเบื่อหน่ายจางคลาย จากการเวียนว่ายตายเกิด ให้รู้ชัดเกิดเป็นทุกข์เห็นไหมตามคำสั่งสอนของพระเจ้า ทุกอย่าง เนี่ย กระบวนการที่จะทำให้เราเกิดปัญญา ก็คือวิปัสสนากรรมฐาน วิชาธรรมะเปิดโลกกรรมดานใช้กฎเกณฑ์แห่งกรรม นำสู่วิปัสสนากรรมฐาน เนี่ยนำสู่ ก่อเกิดปัญญาวิมุตติได้ เพราะเราดับทุกข์ได้เห็นอย่าง ทุกข์กับความดับทุกข์ก็เกิดขึ้นแล้วกับเรา ทุกอย่างที่ ที่เราปฏิบัติเนี่ยเพื่อให้รู้จริง เพื่อให้เห็นของจริงสัมผัสได้จริง แม้แต่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่คนยังลังเลสงสัย เราแก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง เออหลักของวิทยาศาสตร์สารพิษต่างๆ ในเมื่อเรา มาใช้กรรม หรือว่าเรามาปฏิบัติธรรมนี้ สารพิษก็สามารถคลายได้ เห็นไหม นี่คนสงสัย เราก็คลายและขจัด ปัญหาเรื่องนี้ได้ แม้แต่เรื่องของไสยศาสตร์ มนต์ดำ นะพระเวทต่างๆสิ่งเหล่านี้ เราก็สามารถที่จะระงับได้แก้ไขได้ นี่เขาเรียกว่าต้องใช้ปัญญาล้วนๆ เพราะเราทำได้จริง เราก็เลยไม่ต้องวิ่งไปหาผีเข้าเจ้าทรงอีก นะเพราะเราก็ทำได้เหมือนเขา ทำได้ยิ่งกว่ายิ่งกว่าตรงไหน เราเปิดทั้งสามโลก อันนี้คือหลัก เราก็หายสงสัยเรื่องของ ผีเข้าเจ้าทรง แล้วเราก็ไม่ปฏิเสธเขา เนี่ยแม้แต่เรื่องของ มหายาน นี่หลักนะหลักพุทธศาสนานะ เออ มันก็เกิดขึ้นกับเราเราก็เข้าใจ เราก็จะหายสงสัยเรื่องของมหายาน แล้วหลัก ของวชิรญาณ ก็เกิดขึ้นกับเรา เราก็หายสงสัยเรื่องของวชิรญาณ เพราะฉะนั้นพุทธศาสนาไม่มีความแตกแยกไม่มีการแบ่งแยก อยู่ที่ว่าใคร นำอะไรมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ตอนนี้เรานำวิชานี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อชำระ คดีหนี้ความที่เราเคยทำมาไว้ในอดีต ให้หมดสิ้น เพราะเราจะมุ่ง ตรงต่อนิพพานเดินตามรอยบาทพระศาสดาเข้าสู่นิพพาน นี่คือเจตนาของเรา ให้ชัดเจนนะตรงนี้ให้มองให้ชัดนะ แล้วที่เรา ชำระหนี้กรรมได้ เราก็รู้ด้วยปัญญาว่าโอ้ ที่ผ่านมา เรามีกรรมของตนเองอยู่แล้ว กรรมนำเรามาเกิดอยู่แล้ว การกระทำใดๆที่เราทำไว้ล้วนแต่ส่งผลหมด เออที่จะไม่ส่งผลไม่มี อ่ายกเว้นกรรมไร้เจตนา คือไม่ส่งผล นี่ เราต้องมาชำระกันด้วยบุญกุศล นะแล้วเรา ก็จะกลัวบาป เห็นไหมมองออกไหม ไม่ทำบาปอีกไม่ทำความชั่วอีกเพราะเรารู้ว่า กรรมส่งผลแน่นอน นี่พวกเราก็จะมุ่งเน้นเรื่องการสร้างคุณงามความดี เพราะเรารู้ด้วยปัญญาว่ากรรมมีจริง ผลของกรรมมีจริง ซึ่ง ถ้าเรามัวแต่ศึกษาอยู่ไม่มาปฏิบัติ เราก็จะไม่เข้าใจกฎเกณฑ์แห่งกรรม อันนี้เราลงมือทำจริงปฏิบัติจริงจึงเห็นจริงรู้แจ้ง ฟังเฉยๆไม่เกิดปัญญา ต้องนำมาปฏิบัติ เราเน้นปฏิบัติแล้วเกิดผลค่อยเชื่อ นี่คือวิชาของเรา นี่แหละ สิ่งที่มันเกิดผลแล้วกับเรานั่นแหละ แสงสว่างมันเกิดขึ้นแล้วกับเรา ปัญญามันเกิดขึ้นแล้วกับเราเพราะเราทำจริง จักษุมันเกิดขึ้นแล้วกับเรา ญาณเกิดขึ้นแล้วกับเราฌานเกิดขึ้นแล้วกับเรา มันอยู่ ในวิชาของเราทั้งหมด นี่แล้วทำให้เกิดปัญญาวิมุตติเกิดขึ้นแน่นอนถ้าเราเดินตามตรงนี้ปฏิบัติตรงนี้ เออบุคคลใด ถ้ายังไม่รู้แจ้งเห็นจริง ถ้าทำไปเรื่อยๆย่อมเกิด เพราะเป็นคำสั่งสอนของพระเจ้า เราเอาระบบของโพชฌงค์เจ็ดมา ปฏิบัติ ธรรมะนี้คือธรรมะของโพชฌงค์เจ็ดวิชาธรรมะเปิดโลกกำบันดาล เพียงแต่เราใส่หัวข้อ เป็นวิชา เพื่อตระหนัก เพื่อให้รู้ชัด สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมตามคำสั่งสอนของพระเจ้า ไม่ให้คนเชื่องมงาย วิชานี้ ตอกย้ำ เพื่อไม่ให้คนหลง อยู่กับความงมงาย เชื่อสิ่งที่ไม่มี ที่ไม่เป็น นะดูให้ดีนะ ออกจากความงมงาย ให้เชื่อตามหลักความเป็นจริงที่มีคือเชื่อกฎเกณฑ์แห่งกรรม กฎเกณฑ์แห่งธรรม เออแล้วก็ผลของมัน ธรรมกรรมผล ตามหลักปริยัติ ข้อมูลต่างๆปฏิบัติคือกรรม แล้วผลชัดเจน นี่คือหลัก เพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรที่จะ ไม่เกิดปัญญา ไม่มีอะไรที่จะปิดกั้นปัญญาของเรา ถ้าเราอ่านตำรานั้นเนี่ยยังมีความขัดแย้ง เพราะตำรา แล้วแต่ครูบาอาจารย์แล้วแต่ใครจะแปลจะเขียน จะบันทึก ได้มาก็เขียนตามที่ตัวเอง ได้มาเพราะฉะนั้น ตำราทั้งหลาย เป็นปัญญาของคนอื่น ข้อมูลที่เขาบันทึกไว้แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ก็เป็นปัญญาของเขา แม้แต่พระไตรปิฎกก็เป็นปัญญาของพระเจ้าไม่ใช่ปัญญาของเรา ฟังให้ดีนะ เราจะท่องพระไตรปิฎกมาแปดหมื่น หรือ กี่ร้อยกี่พันเล่มก็แล้วแต่ นะ ก็เป็นปัญญาของพระเจ้าหมดถ้าเรา เรียนแค่ ในพระไตรปิฎก ถ้าเราไม่นำมาปฏิบัติแล้ว ไม่มีทางเกิดปัญญาเพราะเรายังไม่ได้ชิมรสแห่งพระธรรม เรายังไม่แจ้งในพระธรรม นั่นแสดงว่า ปัญญาเรายังไม่เกิด ชัดเจนนะตรงนี้ต้องมองให้ชัดนะ คำว่าปัญญาคือ สิ่งที่เรานำมาปฏิบัติแล้ว รู้จริงเห็นจริง ตามความเป็นจริง เกิดขึ้นแล้วกับเราถึงเรียกว่าปัญญาของเรา เหมือนวิชานี้นี่ที่เราเอามาเพื่อ บำบัดโรคให้ได้แก้ไขสถานการณ์ทุกอย่าง เราทำได้แล้วเราถึงบอกต่อนี่คือปัญญาของเราถึงใช้คำว่าวิชาธรรมะเปิดโลกกรรมบันดาลเพราะมันเปิดทุกอย่างออกให้เรารู้แจ้งเห็นจริงในทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องเชื่อใครง่ายๆมาทำแล้วสำเร็จผลได้ผลแล้วนั่นแหละเรียกปัญญา เข้าใจแล้วนะ มีใครสงสัยไหม หืม มีแค่นี้ นะยังสงสัยไหม
ค่ะและการปฏิบัตินี้ได้ปัญญาถึงขั้นไหนคะวิมุตติหลุดพ้น
ปัญญาถึงขั้นวิมุตติหลุดพ้น วิมุตติญาณย่อมเกิดขึ้นถ้าทำจริงๆ เออ เพราะโพชฌงค์เจ็ด เข้าสู่ความวิมุตติอยู่แล้ว เข้าสู่นิโรธอยู่แล้ว ตั้งแต่ปิตินะปัสสัทธิสมาธิอุเบกขาทำสี่อย่างนี้ เป็นธรรมเป็นผลของการกระทำ เป็นผลของวิริยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์มาจากไหน มาจากธรรมวิจยะ ธรรมวิจยะมาจากไหนมาจากสติสัมโพชฌงค์สติสัมโพชฌงค์มาจากไหน มาจากสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่ก็ต้องเริ่มต้นจากอานาปานสติ เข้าใจยังเพราะธรรมะนี้จะหมุนต่อเนื่องกัน ตั้งแต่เราเริ่ม หายใจเข้าหายใจออกรู้สติรู้อยู่ที่ลมหายใจ ทำมากเข้า สติ ปัฏฐานสี่ย่อมเกิดขึ้น เห็นกายเพราะธรรมะจะยกระดับไปเอง ไปที่กายเอง ที่เวทนาเองที่จิตที่ทำเอง นี่คือกระบวนการของธรรม ที่เราทำวิชานี้ ถ้าเราอยู่สติปัฏฐานสี่มากเข้ามากเข้า ก็จะยกระดับไปสติสัมโพชฌงค์เอง แล้วเข้าสู่ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์เอง แล้วเกิดวิริยะสัมโพชฌงค์เองเพราะเป็นภาคบังคับ มันจะบังคับเราเข้าสู่ขบวนการนี้เองโดยอัตโนมัติ เออยกระดับจากวิริยะสัมโพชฌงค์เกิดปิติสัมโพชฌงค์เกิดปัสสัทธิสัมโพชฌงค์เกิดสมาธิสัมโพชฌงค์แล้วก็เกิดอุเบกขาสัมโพชฌงค์ นี่ ทำอย่างนี้อย่างต่อเนื่อง อยู่กับโพชฌงค์ทั้งเจ็ดอย่างต่อเนื่องย่อมเกิดปัญญาวิมุตติหลุดพ้น ย่อมเกิดและเกิดขึ้น แน่นอน นี่เราถึงได้กล้านำมาแสดงให้พวกเราฟังเพื่อขยายธรรมของพระเจ้าของเรา ซึ่งยากที่คนจะเข้าใจ ถ้าไม่ทำก็ไม่เข้าใจ ถ้าทำก็เข้าใจ ไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องยาก ไอ้ที่ยากมันอยู่ที่ทำไอ้ที่ง่ายมันอยู่ที่ ไม่ได้ทำเอ้ย ถ้ายาก ยากที่ใจเรา ง่ายก็ง่ายที่ใจเรา เราเปิดใจรับหรือไม่ เข้าใจยัง เปิดใจรับหรือไม่ พร้อมที่จะปฏิบัติหรือไม่ มันอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่พร้อมก็คือยากทุกอย่างก็ยากหมด มันอยู่ที่ใจเราเริ่มต้นที่ใจเรา จิตเราต่างหากพร้อมไหม เห็นทุกข์ที่แท้จริงหรือยัง พร้อมที่จะออกจากทุกข์ไหม ตรงนั้นต่างหาก นั่นแหละเราต้องมีเข้าใจเรื่องนี้ก่อน นะ เพราะวิชาของพระเจ้าคือเกิดปัญญาขั้นพื้นฐานก่อนรู้ก่อน เอแล้วค่อยมาทำ แล้วก็เกิดผล นะเขาเรียกว่าปริยัติปฏิบัติปฏิเวท มองให้ออกนะทำ กรรมผล นี่คือหลักของเรา นะเนี่ยเราเอาวิชานี้มาเพื่อให้คนปฏิบัติไม่ใช่ให้คนมาฟังเฉยๆฟังให้ตายถ้าไม่นำปฏิบัติจ้างก็ไม่เกิดผล และก็ไม่เข้าใจในเมื่อเข้าใจไม่เข้าใจนั่นแหละ เขาเรียกว่าปัญญายังไม่เกิด แต่ถ้าเข้าใจแล้วเขาเรียกว่าปัญญาเกิด แน่แล้วเราก็จะได้ชิมรสของพระธรรมที่แท้จริงเพราะเอาไปสร้างประโยชน์กับตนเองแล้วมหาชนต่อไปได้ เห็นไหมวิชาของเราที่บอกแล้วว่า สามารถรักษาโรคได้ด้วย เรากลายเป็นว่านอกจากเราจะรักษาโรคได้เรายังสร้างคนป่วยให้เป็นหมอตามเราอีก หมอของเราก็คือบอกต่ออย่างเดียวไม่ใช่หมอรักษา แต่เป็นครูหมอ เข้าใจเป็นครูหมอไหมล่ะคือผู้สอนให้เขาทำเป็น เออไม่ใช่ไปรักษาเขา ซึ่งล้าหลังแล้ว เข้าใจไหม การทำเช่นนั้นหนึ่งหาลาภสักการะ เข้าใจยัง หาลาภสักการะใส่ตัวเองคนป่วยก็ยังไม่เกิดปัญญา เพราะรักษาตัวเองไม่ได้ นี่ไงปัญญาไม่เกิดเห็นไหม ของเรานอกจากเราจะรักษาได้แล้ว เรา ยังบอกคนอื่นอีกเป็นครูอีกแล้วคนป่วยก็เกิดปัญญา รักษาตัวเองได้แล้วก็บอกต่ออีกอันนี้แหละก็เรียกว่าปัญญาเพราะมันเกิดขึ้นแล้วกับเรา เพราะฉะนั้นโรคทุกชนิดเราก็ใช้วิธีนี้ การบอกต่อ การแสดงธรรมต่อนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด เป็นการเกื้อกูลสังคมอย่างยอด ยอดเยี่ยมที่สุด มองออกไหม ง่ายไหม สุดยอดที่จะง่ายแล้วก็สบายที่สุด นี่การแก้ปัญหาวิกฤตของโลกสบายมาก วิชานี้แหละ จะเป็นต้นแบบให้คนทั่วโลกได้ศึกษาเรียนรู้ เพราะฉะนั้นธรรมะของพระเจ้าต้องกระจายกระจายออกไปพวกเราต้องบอกต่อกันไป นะให้เข้าใจให้มาปฏิบัติ ต้องปฏิบัตินะ ถึงจะเข้าใจ ถ้าไม่ปฏิบัติไม่มีทางเข้าใจ นะนี่แหละคือการแก้ปัญหาของสังคมสมบูรณ์แบบที่สุด ในเมื่อเกิดขึ้นแล้วกับเรามันก็จะไม่มีการขัดแย้ง เห็นไหมพ่อไม่มีการขัดแย้งในสายธรรมไหนเลย เพราะพ่อเข้าใจ มองออกไหมล่ะ เพราะเข้าใจก็คือไม่ขัดแย้ง ทุกสายเราไม่ขัดแย้งใครเลย แม้แต่ลัทธิหมอผีเราก็ไม่ขัดแย้ง เพราะเรารู้เขา ลัทธิเทพเราก็รู้ลัทธิพรหมเราก็รู้ เออลัทธิโพธิสัตว์เราก็รู้ลัทธิของจักรพรรดิเรารู้ชัดเจน ว่าใครอยู่ระดับไหนใครเป็นยังไงเรารู้เขา เออพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งปัญญาอยู่แล้วเราเข้าใจชัดเจน เพราะมันปัญญาเกิดขึ้นกับเรา มองออกไหมล่ะ เราทำได้เราเข้าใจ เพราะเราแจ้งในสิ่งเหล่านี้ดี ชัดเจนในสิ่งเหล่านี้ เราถึงกล้าที่จะมาประกาศ ธรรมของพระพุทธเจ้าเลิศขนาดไหนดีขนาดไหนถึงเรียกเอหิปัสสิโกมาดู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 พวกเรา ที่พวกเราอยู่เย็นเป็นสุขสบายมีแต่ความเพลิดเพลินสนุกสนาน แน่ไม่แบกทุกข์อีกเห็นยัง นั่นนี่แหละก็เรียกว่าปัญญามันเกิดขึ้นเราก็สบาย นี่แล้วรู้ด้วยชัดว่าปัญญาเป็นอาวุธใช่ไหมเออที่ยอดเยี่ยมที่สุดตามคำสอนของพระเจ้า เห็นหรือยัง นะวันนี้เราจะใช้แก้วเกิดขึ้นได้ยังไงเข้าใจชัดเจนหรือยังเกิดจากการปฏิบัติรู้ชัดรู้แจ้งรู้จริง เออ เราก็เลยหายสงสัยในทุกเรื่องเห็นยัง สบายไหม เออความหายสงสัยนั่นแหละคือปัญญา ไม่ใช่ลอกเข้ามาแล้วมาเถียงกันถ้ายังเถียงกันอยู่ขัดแย้งกันอยู่ยังไม่เกิดปัญญา คนที่ยังไม่เกิดปัญญาย่อมมีปัญหา เออถ้าเกิดปัญญาแล้วปัญหาย่อมหมดไป แน่ไหมที่มีปัญหาเยอะ เพราะ เขา ไม่เห็นตามเรา เข้าใจยัง เพราะบังคับให้เขาเห็นตามเรา เพราะตัวเองคิดอย่างนี้ก็อยากให้คนอื่นคิดตามถ้าเขาไม่คิดตามเขาไม่มองตาม ก็บอกเขาผิด การเห็นคนอื่นผิดอยู่ นั่นคือจิตยังไม่เกิดปัญญา เพราะบังคับให้คนอยู่ในตำรา ออกนอกกรอบไม่ได้อย่าลืมนะธรรมะของพระเจ้านี่ นะที่ท่านประกาศที่ท่านท่านเอามาประกาศบอกสอนแค่หยิบมือเดียว ที่ใบไม้เนี่ยท่านที่พระองค์แสดงธรรมถูกไหม รูดใบไม้ดอกใบประดู่มาแค่หยิบเดียว เออ ที่พระองค์นำมาสอนแค่นี้แต่ธรรมะนี่พระองค์เห็นนี่เหมือนใบไม้ทั้งป่า อะไรอย่างตอนนี้เรากำลังแสดง อืม ทั้งป่านั่นแหละ เข้าใจยังอันไหนที่พระองค์ไม่สอนเราก็มาตอกย้ำด้วย เพราะพระองค์ก็เห็น เข้าใจยังแต่พระองค์ยังไม่สอน แต่ตอนนี้คนมันจิตมันเตลิดเปิดโปงไปหมดแล้ว อวิชชาครอบงำวิชามารครอบงำหมดแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องเอาทุกเรื่อง สาธยายมันทุกเรื่องบอกทุกเรื่อง เออยกแม่น้ำทั้งห้ามาสาธยายอันนี้แหละที่เราพยายามพูดพยายามแสดงอยู่นี่ก็แม่น้ำทั้งห้านะมาไม่ได้เอาแค่อยู่ในกรอบ มองออกไหมล่ะถามว่าผิดไหม ไม่ผิด เพราะเรามุ่งเน้นให้คนเกิดปัญญา เอออันไหนที่พระเจ้าไม่ตรัส ก็ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ มองออกไหมล่ะ เออพระองค์ไม่ได้มีขีดจำกัด แล้วพระองค์ก็แสดงธรรม จงนำไปปฏิบัติจนเกิดปัญญาให้รู้จริงให้คลายจากทุกข์ถ้าดับทุกข์ได้แล้วตรัสรู้แล้วนั่นคือของจริง เออตรัสรู้ตามพุทธเจ้าได้แล้วถึงจะไปอยู่กับพุทธเจ้าได้ถึงจะเข้านิพพานได้ไม่ใช่ท่องตำราจากพระองค์แล้วก็จะแม้แต่ฟังพระองค์นี่ คนได้ยินได้ฟังจากพระโอษฐ์ของพระองค์เนี่ยที่ยังไม่ตรัสรู้ก็มีเยอะแยะ เข้าใจยัง เออมีมากมายก่ายกองที่ สมัยที่พุทธเจ้านี่ ที่ท่านมีมิชนอยู่เนี่ย ท่านโปรดโปรดโปรด ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนต้องตรัสรู้ตามพระเจ้าที่ไหนหรอก มองออกไหมล่ะก็จะมีแต่ผู้ปฏิบัติตาม นำมาเพียรนำมาปฏิบัติ ขัดเกลากิเลสตัณหาของตัวเองจนสิ้นซากถึงจะตรัสรู้ตามพระเจ้า ที่จะมีอัครสาวกเยอะแยะมากมายก็นั่นแหละเพราะนำไปปฏิบัติต่างหาก และธรรมะของเราก็ไม่ใช่ว่าเออจะรู้เลยต้องนำมาปฏิบัติถึงจะรู้แจ้งเห็นจริงถึงจะใช้ประโยชน์ได้นะ อืมพอเข้าใจเป็น
สัพพทานังธัมมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานเหนือกว่าการให้ทานใดทั้งมวล ช่วยกันเผยแพร่ธรรมะอย่างไรก็ปฏิบัติให้ได้อย่างนั้น ปฏิบัติได้อย่างไรก็เผยแพร่อย่างนั้น ทั้งผู้เผยแพร่และผู้รับคำสอนก็ได้ประโยชน์ทั้งคู่ คือรู้ธรรม เห็นธรรม ใจเป็นธรรม จึงจะเป็นพุทธศาสนา เพราะพระพุทธศาสนาคือการบอกสอน จากประสบการณ์ที่เป็นธรรม การให้ธรรมะเป็นทานจึงเป็นบุญบารมีใหญ่ ทำให้ตนเองและผู้อื่นพ้นทุกข์ ขอบุญกุศลที่ทุกท่านที่ร่วมกันเผยแพร่ธรรมะ จงเป็นบุญบารมีให้ได้รู้ธรรม เห็นธรรม ใจเป็นธรรม ทั้งผู้เผยแพร่และผู้รับธรรมะจากการเผยแพร่ด้วยเทอญ